สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับอาจารย์ตุ้ยนุ้ย อาจารย์ตุ้ยนุ้ย อาจารย์สัตยา นาคาพยากรณ์ คือ วันนี้เนี่ยมีหลายคน ก็ถาม อาจารย์ตุ้ยนุ้ยเข้ามาเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ เราจะ บูชา องค์พญานาค ด้วยความ ศรัทธาบริสุทธิ์ เราจะบูชาพญานาคด้วยความศรัทธาบริสุทธิ์เนี่ยอย่างไร ที่ให้ชีวิต ของเราเนี่ย ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ในชีวิต นะคะ วันนี้อาจารย์ตุ้ยนุ้ยก็เลยจะมา พูดคุยผ่าน ช่องทางของ YouTube นะคะ วันนี้เป็นวันพระซึ่งเป็นวันพระวันเสาร์ด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะมาเล่าให้ฟัง ว่าการบูชาพญานาคเนี่ย เราจำเป็นต้องมีรูปเคารพไหม เราจำเป็นจะต้องมีรูปปั้นท่านใหญ่โตไหม เราจะบูชาอย่างไร สำหรับคนที่งบน้อย สำหรับคนที่ไม่ได้ว่ามีเงินมากมาย แต่ให้ได้ผลมากๆ วันนี้จะเล่าให้ฟัง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ตุ้ยนุ้ยมองว่าดีมากๆค่ะ นะคะ ในระหว่างนี้ให้ทุกๆท่านพิมพ์คำว่านาคะบารมี ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่า นะคะ ที่อยู่ในเบื้องหน้าในมือถือของท่านนะคะ การบูชาพญานาคเนี่ยต้องเท้าความ ให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของการบูชาพญานาคเนี่ยมีมานานมาก ในฮินดูก็มีเรื่องราวของพญานาคอย่างใน พระศิวะที่พระศอของพระศิวะก็มีองค์พญานาคก็คือองค์วาสุกรี นะคะ องค์พระนารายณ์ประทับที่เกษียรสมุทรก็มีองค์ พญาอนันตนาคราช เพราะฉะนั้นในฮินดูเนี่ยก็มีเรื่องราวของพญานาคเนี่ย เล่าเอาไว้เป็นตำนานเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของตำนานพญานาค ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีเรื่องราวของตำนานพญานาค นะคะ มีเรื่องราวของตำนานพญานาค นะคะ อย่างเช่นพญามุจรินนาคราช ตอนที่พระพุทธเจ้า ทรงนั่งสมาธิ ฝนตก7วัน พญานาคก็มาแผ่พังพาน นะคะ ปกป้องคุ้มครอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ให้ทรงเปียกจากฝน นี่ก็มีตำนานพญานาคขอบวช ตำนานของ องค์กาลนคราช ตอนที่พระพุทธเจ้าเสี่ยงทายลอยบาท ก็มี ทีนี้ การบูชาพญานาคด้วยจิตศรัทธาอันบริสุทธิ์ทำอย่างไร เราจำเป็นต้องมีรูปปั้นสวยๆหรือเปล่า ต้องตอบตรงนี้ว่าไม่จำเป็นเลย การบูชาพญานาคที่ ดีที่สุด คือให้ทุกๆท่านเริ่มต้นจากการรักษาศีล ใครจะ พูดยังไง ว่ายังไงอาจารย์ไม่รู้นะ แต่ในความเข้าใจ ของอาจารย์ตุ้ยนุ้ยอาจารย์สัตยานาคาพยากรณ์ คือหนึ่ง ต้องรักษาศีลห้า ท่านต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ สองเมื่อมีศีลห้าแล้วพยายามสวดมนต์ไหว้พระ ที่บ้านเนี่ย สม่ำเสมอ ไม่เช้าก็เย็นไม่เย็นก็เช้า และสาม ควรจะต้องเป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณกับบิดามารดาทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับดับขันไปแล้ว หลายคนสงสัยว่าถ้าพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วจะบูชา พ่อแม่อย่างไรกตัญญูอย่างไร การสวดมนต์การเจริญภาวนาการรักษาศีล เหล่านี้คือบุญกิริยาที่ดีที่สุดในการกตัญญูค่ะ ถ้าบ้านใครไม่มีรูปลักษณ์พญานาค ให้ท่านตั้งน้ำสะอาด นะคะตั้งน้ำสะอาด ตั้งน้ำสะอาด และบอกกับ น้ำที่อยู่เบื้องหน้าของท่านว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอให้บารมีของพระพุทธเจ้านี้ได้รวมน้ำนี้เป็นน้ำสื่อไปถึง เมืองบาดาลนาคราช ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พญานาค แต่เป็นผู้ไม่มีทรัพย์ทางโลกมนุษย์เยอะ จึงไม่มีกำลังที่จะซื้อรูปปั้นหุ่นสวยๆใหญ่ๆมาตั้งบูชา แต่ขอใช้น้ำบริสุทธิ์ ขอใช้น้ำสะอาดนี้เป็นตัวแทน ไปถึงเมืองบาดาลนคราช เพราะน้ำคือสื่อของนาคพิภพค่ะ พญานาคอยู่ใต้น้ำก็มี พญานาคอยู่ในอากาศก็มี พญานาคอยู่ในภูเขาอยู่ในถ้ำก็มี แต่น้ำคือสื่อ ไปถึงเมืองบาดาลนาคราช เพราะฉะนั้นให้หาน้ำสะอาด แล้วก็พยายาม เปลี่ยนน้ำเนี่ย ในทุกๆวันพระก็ได้ หรือใครจะเปลี่ยนทุกวันก็ได้ และเอาน้ำเหล่านี้นะคะ มาผสมอาบ คุณจะมีน้ำเป็นทิพย์โอสถรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ หรือบางคนจะเอาน้ำ ที่บูชาเสร็จแล้วไปตากแดด เอาไปตากแดด1วัน เพื่อรับพลังของพระสุริยเทพ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีแล้วเอามาอาบ ก็ได้ การบูชาพญานาค จะต้องมีสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเลย คือคุณต้องมีศีลมีสัจจะ มีศีลค่ะ ศีลห้าสำคัญมาก ถ้าศีลห้าไม่มี พยายามยึดให้ได้3ข้อหลักๆในศีลห้า แต่หลักๆต้องเป็นศีลห้าค่ะ กตัญญูกับพ่อกับแม่ แล้วหมั่นสวดมนต์ไหว้พระสาธยายมนต์บ่อยๆ เพราะพญานาคชอบฟังธรรม พญานาคจะให้พรกับมนุษย์ ผู้ที่มีความกตัญญู ผู้ที่อยู่ในธรรม ผู้ที่ปฏิบัติธรรม ยามเราลำบาก ยามเรายาก ให้นึกถึงท่านผ่านน้ำที่เราตั้งไว้บูชา อาราธนา ขอบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทุกๆหมู่เหล่า ทุกๆชั้นภูมิได้โปรดรวมกำลัง ให้น้ำนี้จงเป็นน้ำไปสื่อถึงบาดาลค่ะ เป็นน้ำแทนองค์พญานาคทุกหมู่เหล่า ทั้ง4ตระกูลประกอบด้วย1ตระกูลวิรูปักษ์ 2ตระกูลเอราปัฏฐะ 3ตระกูลฉัพพยาปุตตะ 4ตระกูลกันหาโคตมะ ทั้ง4ตระกูล นาคราชทุก ชั้นทุกภูมิที่มีสัมมาทิฏฐิ และพญานาคราชที่อยู่ในแม่น้ำทุกๆสาย แม่น้ำปิง แม่น้ำน่าน แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขง แม่น้ำมูล แม่น้ำชี แม่น้ำทุกๆในแม่น้ำในประเทศไทย ในทะเล ขอให้มารวมตรงนี้ เป็นน้ำในเบื้องหน้า จำไว้นะคะ ใครที่ไม่มีรูปลักษณ์พญานาค ให้มีน้ำสะอาด แล้ววันพระถ้าท่านหาดอกไม้หอมๆ มาโรยได้ มาโรย เช่นดอกมะลิ ดอกไม้หอมๆ จะเป็นการกระตุ้นพลังค่ะ กระตุ้นพลัง เพราะในมันมีธาตุ มีดินน้ำลมไฟครบ กระตุ้นพลัง และหลังจากที่ท่านสวดมนต์อาราธนาศีล สวดมนต์แผ่เมตตาแล้ว ท่านจะต้องขอยกบุญถวาย บุญกุศลที่ได้รักษาศีล ได้สวดมนต์เจริญภาวนากตัญญูรู้คุณกับคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ ขอบุญนี้กุศลนี้ ไปถึงพญานาคทุกๆหมู่เราทุกๆตระกูลเทพพรหมเทวดา และไม่ต้องขอพรอะไรทั้งสิ้น หลายคนมาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมบูชาพญานาคไม่ต้องขอ ไม่ขอแล้วจะได้เหรอ คนขอคือคนขาด จำคำอาจารย์ตุ้ยนุ้ยไว้นะ คนขอคือคนขาด ถ้าไม่อยากขาดอย่าขอ ให้อย่างเดียว ให้ด้วยบุญ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวลนี้จงถึงแด่พญานาคราชทุกหมู่เราทุกๆตระกูล ให้เป็นผู้ให้ อย่าเป็นผู้ขอ เดี๋ยวพอบารมีเราถึงที่เราจะได้ เราต้องได้ จำคำอาจารย์ตุ้ยนุ้ยเอาไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรถ้าเป็นของเรา ต่อให้มันอยู่ไกลแค่ไหน ก็เป็นของเรา ไอ้ที่เราไม่ได้ ที่เราไม่ถึง ที่เรายังไม่สำเร็จ เพราะมันยังไม่ใช่ของเรา อะไรถ้าเป็นของเรา ต่อให้ไกลแค่ไหน เราก็ได้ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องบุญ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องกุศล เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญ หลายคนบอกอาจารย์ตุ้ยนุ้ยทำไมมีรูปลักษณ์องค์พญานาคใหญ่โตสวยงาม หนึ่ง อาจารย์ชอบ กำลังถึง ทำได้ แต่สำหรับบางคน กำลังไม่ถึง อาจจะทำแบบอาจารย์ไม่ได้มีรูปปั้นสวยๆเรามีน้ำค่ะ นี่คือง่ายที่สุด น้ำคือสื่อของนาคพิภพเมืองบาดาลหลายคนบอกอาจารย์คะหนูต้องจุดธูปไหมคะเวลาบูชาพญานาคต้องหันไปทิศไหน ถ้าเอาหลักของความ จริงๆความรู้สึก ไม่ต้องจุดก็ได้ เพราะจิตเร็วกว่า จิตถึงกว่า ธูปไม่ถึงอะ จิตถึง จิตเร็วกว่าแสงนึกก็ถึงแล้ว จิตมีพลังงานที่เร็วมาก สังเกตจากเราเนี่ยเรานึกอะไรเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย108อย่างเกินด้วย จิตมันเร็วไหมเร็ว แต่คนที่เขาใช้ธูปมาจุดหนึ่งเป็นเชิงสัญลักษณ์ สองเพื่อได้ให้กลิ่นมันกระตุ้นศรัทธากระตุ้นอารมณ์ เขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้น เหมือนเราได้กลิ่นกำยานเนี่ยมันมีอารมณ์ร่วมศรัทธาเพราะมนุษย์เราเนี่ยมันอยู่กับการปรุงแต่งด้วยรูปรสกลิ่นเสียง กามฉันทะ นะคะ มันเป็นกาม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลก อาจจะมาเป็นตัวเสริม ได้แต่จิตถึง พูดต่อหน้าท่านเนี่ยท่านก็รู้ เราบอกเราสอนคนเนี่ย สอนไปในทางที่ดีท่านก็รู้ บอกให้คน ไม่ต้องไปฟุ่มเฟือยไปซื้อวัตถุมงคลอะไรแพงๆไม่ต้อง มีน้ำหนึ่งแก้ว บุญสำเร็จถึงท่านนึกถึงท่านท่านมาเลย อันนี้เรื่องจริง หันไปทิศไหนบูชาพญานาคถ้า นับตำนานของเรื่องเขาพระสุเมรุเนี่ย หรือจตุโลกบาล พญานาคอยู่ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกของเขาพระสุเมรุ ทิศตะวันออกก็คือท้าวทัตตรสทิศใต้ก็คือท้าววิรุฬหกพญาครุฑทิศเหนือก็คือท้าวเวสสุวรรณ ก็คือองค์พญายักษ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะหันตามทิศก็หันไปทิศตะวันตก ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ เป็นอีกหนึ่ง วิธีการ แล้วการบูชาพญานาคจะต้องฟุ่มเฟือยไหมบอกเลยไม่ต้อง ต้องมีบายศรีอะไรใหญ่โตไหมไม่ต้อง ถ้าท่านมีกำลังเป็นเรื่องของท่าน ใจค่ะ คนรวยอ่ะ รวยที่ใจ ไม่จำเป็นจะต้องฟุ่มเฟือฟุ่มเฟือย ใช้ใจนี่แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดถึงที่สุด บูชาพญานาคเนี่ยไม่ต้องฟุ่มเฟือยใครบอกฟุ่มเฟือยเนี่ย ไม่ต้องมีรูปอะไรที่ต้องมาตั้งใหญ่โตตะงานฟ้า ทำเพื่ออะไร ไม่ต้อง น้ำหนึ่งขัน ถึงท่านแล้ว ขอให้คุณมีศีล ศีลห้านี่คือมนุษย์ทุกคนต้องมีนะ ความผาสุกจะเกิดขึ้นบนโลกได้ต้องมีศีลห้า คนไม่มีศีลนี่จบเลย ไม่มีศีลข้อที่หนึ่งนี่ฆ่ากันตาย ถ้าไม่มีศีลข้อที่สองลักทรัพย์ขโมยกันตาย ไม่มีศีลข้อที่สามผิดลูกผิดเมียกันตาย ทะเลาะเบาะแว้งกัน ผิดลูกผิดเมีย ไปผิดลูกเขาก็คือผิดพ่อแม่เขาไม่ได้บอกพ่อแม่เขานี่ผิดลูก ผิดผัวผิดเมียเขาเขามีครอบครัวอยู่แล้วไปมีมือที่สามก็ผิด ผิดข้อที่สี่พูดจาโกหกพูดจาส่อเสียดพูดจาเพ้อเจ้อ คำพูด เหล่านี้วุ่นวาย ผิดข้อที่ห้าดื่มสุราเมรัยเกิดความประมาทเลินเด้อไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่เกิดการไต่ตองเพราะประมาท สังคมก็อยู่ไม่ได้ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจาก โลกทุกวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากใครนะคะเกิดขึ้นจากฝีมือพวกเรามนุษย์ ต้องมีศีลพระพุทธเจ้าดำรัสพระพุทธเจ้าบอกเรื่องศีลเอาไว้นี่คือสิ่งสำคัญ พอมีศีลแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมีความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ย พญานาคเนี่ยกับพญาครุฑนี่กตัญญูมากนะ ท่านจะรักคนกตัญญู คนไหนกตัญญูกับพ่อกับแม่เนี่ย เอาเถอะไม่อดไม่จนไม่ยาก วันนี้ไม่ได้มาบอกทุกคนว่าต้องบูชาพญานาคแล้วรวยไม่ใช่ ไม่ใช่เลย แต่การบูชาพญานาคเนี่ยมีอานิสงส์ที่เป็นกุศโลบายอยู่ในการบูชาอย่างแยบยล จำไว้นะคะว่าการบูชาอะไรก็แล้วแต่ จิตเราจะมีความมุ่งมั่นเกิดศรัทธาเกิดปิติ อยู่ในสิ่งนั้นพลังในจิตในใจของเรามันจะเกิดคลื่นสนามแม่เหล็ก เกิดขึ้นสนามแม่เหล็กเกิดพลังงานชนิดหนึ่งหัวจิตหัวใจของเราจะเต้นเป็นปกติ เวลาคุณโกรธ กับเวลาคุณสวดมนต์ คลื่นของพลังงานไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ถ้าโกรธพลังงานมันจะมีความ ร่างกายมันจะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมามันหลั่งสารแห่งความทุกข์แต่ถ้ามีความสุขมันหลั่งสารเอนโดฟินเหมือนเราอยู่ห้องพระเรามีความสุขเรามีความโกรธ ทุกคนก็ต้องมีความสุขใครจะโกรธอะ พลังงานค่ะ พลังงานมันเกิดขึ้นเลยปะทุอยู่ ในตัวเป็นพลังงานดีด้วย ดังนั้นเวลาคนเจ็บป่วย เขาจึงต้องให้สวดมนต์เขาจึงต้องให้ไหว้พระอยู่กับสิ่งที่เคารพศรัทธา แนบแน่น เป็นหนึ่งเดียว ตามศาสนาที่ท่านเคารพนับถือ ทุกๆศาสนาสอน ให้เป็นคนดี ไม่ผิด ในแต่ละศาสนาก็มี จารีตมีประเพณีมีธรรมเนียม แต่แยบยลเอาไว้ในศาสนานั่นน่ะ ถ้าใครที่ศึกษาอย่างลึกซึ้งจะรู้ว่า ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นการบูชาพญานาคการนับถือพญานาคที่ถูกต้อง อย่าฟุ่มเฟือย เริ่มจากใครที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยคุณต้องมีศีล ศีลห้าต้องมี คุณต้องมีความกตัญญูรู้คุณกับบิดาและมารดาและผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ และหมั่นสวดมนต์สาธยาย ธรรมบ่อยๆ เวลาที่คุณ แผ่บุญแผ่ให้ท่าน อย่าขอ จำคำอาจารย์ตุ้ยนุ้ยไว้นะคะว่าคนขอคือคนขาด มีหลายคนสงสัยว่าอาจารย์ขาแล้วเวลาเราบูชาพญานาคเนี่ยถวายอะไร ถวายได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อสัตว์อย่าถวาย นะคะไม่ถวายเนื้อสัตว์ ไม่ถวายหัวหมูหัวอะไรไม่เอาอย่าถวาย นะคะ จริงๆแล้วแม้กระทั่งไข่นะอาจารย์ ยัง ไม่ได้ถวายนะฮะเอาตรงๆนะ อาจารย์ถวายผลไม้ นะคะ อาจารย์ไม่ถวายอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะ ถวายแต่ ผลไม้พืชผักอย่างเงี้ย นิสัยอาจารย์นะ คนอื่นจะค้านก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของท่าน แต่ในศรัทธาจริตของเรา เราเชื่อว่า เราเชื่อในการทำอะไรที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะให้ตัดหัวหมูมาถวายเหรอเอาชีวิตเขามาแลกงี้เหรอ สำหรับตัวเราเราก็ไม่เอา ถ้ามีใครบอกขอมาตัดหัวเราเอาไปบูชายันเรายังรักตัวกลัวตายไหม ถ้ามีคนบอกว่าขอตัดหัวหน่อยนะจะเอาไปบูชา อะไรอะเทวดาเพื่อให้ฝนตกยกตัวอย่าง เรารักตัวกลัวตายไหม รักตัวกลัวตาย แค่รู้ว่าจะต้องโดนตัดหัวก็ขี้หดตดหายแล้ว บางคนตายก่อนโดนตัดหัว ฉันใดฉันนั้นค่ะ เหมือนกัน ตอนที่อาจารย์ไหว้เจ้าตรุษจีนอาจารย์ไม่เคยเอาเนื้อสัตว์บูชาเทพเจ้าเลยนะ อาจารย์ไม่ทำเลยนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคน แล้วก็ขอให้อำนาจบารมีบุญที่ อาจารย์ได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวล ขอสะท้อนย้อนกลับไปถึงทุกๆท่านนะคะที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube นาคาพยากรณ์นี้ด้วยนะคะอาจารย์ก็จะมาไลฟ์สดเปิดไพ่ทายดวงนะคะในช่อง YouTube นาคาพยากรณ์นี้นะคะก็ฝากติดตาม แล้วก็ใครที่มองไม่ค่อยเห็นเพจอาจารย์ก็ พยายามมาติดตามใน YouTube ช่องนี้ช่องเดียว นะคะที่เป็นช่องที่แท้ ช่องอื่นนี่ไม่แท้ แล้วก็หลังจากนี้ขอให้ทุกๆท่านเนี่ย งดกินเนื้อสัตว์ได้เริ่มเบานะคะ เริ่มจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก่อนหมูวัว อะไรพวกเนี้ย งดได้งดเลย กินสัตว์เล็กๆกุ้งหอยปูปลาไก่เป็ดได้อันเนี้ยพอ แต่สัตว์ใหญ่ๆสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมงดได้งด ภัยพิบัติภัยธรรมชาติมันจะรุนแรงอาหารมันมาเนี่ยมันมีสารพิษปนเปื้อนมาเยอะ อยากส่งสาร ปี64ดูได้เลยภัยธรรมชาติจะรุนแรงมากขึ้น บอกไว้เตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดี อยู่ในศีลธรรมสวดมนต์ไหว้พระโรคอุบัติการของภัยพิบัติไม่พออุบัติการของโรคระบาด และไม่ใช่แค่โรคจากโรคระบาดไวรัสอย่างเดียวจะมีโรคที่เกิดขึ้นจากการกินอาหารของพวกเรานี่แหละเบาหวานความดัน มากมายเกิดขึ้น มหาศาล ขอให้ ท่านดูแลตัวเองรักษาจิตใจตัวเองให้ดี บางคนอยู่ต่างประเทศไม่มีรูปลักษณ์พญานาคจำคำอาจารย์ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปไปดู แล้วท่านจะพบกับความโชคดีขอให้บุญกุศลจงคุ้มครองทุกๆท่าน ให้ประสบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ให้มีความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ในทุกๆมิตินะคะสวัสดีค่ะ